ระยำบันเทิงระยำบันเทิงแต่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 ระยำบันเทิงแต้วแต้วแต้วเราคุยนานแล้วมันอยู่ปะน่ะอ๋ออยู่ฮะยังอยู่ฮะ
คุณผู้ชมคะ
อืม อืม
ช่วงระยำบันเทิงวันนี้นะฮะว่าทำไมได้ไอเดไอเป้เนี่ยไม่มาไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อืม
กูไม่เคยทำไอ้เหี้ย
<chuckles>
ดูดูนะวันนี้นะเรื่องข่าวระยำวันนี้ระยำวันนี้นะครับผมเคยเหรอไม่ใช่มึงอย่ามั่วโกหก
มึงเคยไงที่มึงทำแล้วแมวฟาดปากมึงอะ
<chuckles> อืม
ไอ้เหี้ยเอาซะดีเลยสัตว์เรื่องราวสุดช็อกช็อกนะเราบอกป้าตุยเบอร์รี่ปิดค่ายซะงั้นจนถึงเด็กเก็บเสื่อถึงดีใจกระโดดโลดเต้นอย่างได้ไงนะฮะเกิดเรื่องอันตรายขึ้นนะฮะเมื่อค่ายเซเลบดังป้าตุยโมเดลลิ่งนะผมเกิดที่เกิดเสียงฮือฮาขึ้นนะฮะว่าเป็นความของเซเลบนะฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเหตุผลอะไรถึงเขาต้องปิดค่ายในครั้งนี้นะครับครับผมป้าตุยสวัสดีครับผม
โอ้โฮ
อ้าวสวัสดีเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าอยากรู้ว่าทำไมถึงมีความคิดถึงจะปิดป้าตุยครับ
เบื่อครับ
ยังมันยังไงครับคุณคุณเบื่อยังไงฮะ
เบื่อพวกมึงฮะ
<chuckles>
อ้าว
อ้าว
เฉย
อ้าวแต่เขาสร้างชื่อเสียงให้ป้าตุยกับคุณเป็นอย่างมากนะคุณ
เชื่อเสียครับ
<chuckles>
ไหนคุณพูดไหนไหนคุณไหนคุณเล่าถึงอ่าพฤติกรรมของของคนที่กองหน่อยฮะ
อืม
กองนะครับกองเป็นคนที่ดีนะครับทำงานนู่นนี่นั่นนะครับก็กองเคยบอกแล้วนะครับว่าเขารักฟีดพอร์ตมากกว่าเจฟพัทอีกนะฮะล่าสุด
โอ้โห
อืม
นะฮะ
นะครับและล่าสุดยิ่งกว่านั้นนะฮะตอนนี้ปัจจุบันเขารักเวิร์กพอยต์มากกว่าฟีดพอร์ตเลยนะฮะ
โอ้
เขาเขาดูยังไงว่าเขาเขารักรักพี่พอร์ตฮะ
อืมอืม
อ่ะเขาก็ทำงานฟีดพอร์ตเขามีความสุขล่าสุดนี่เขาไม่ยุ่งกับฟีดพอร์ตแล้วเขาไม่ทำอ่าทำสแตมให้ฟีดพอร์ตแล้วไปทำให้เวิร์กพอยต์แทนแล้วตอนล่าสุด
<chuckles>
โอ้โห
อืมอืม
นะฮะ อ่าแล้วเป็นแล้วแล้วแล้วที่เนี่ยกับอ่าคนเลี้ยงหมาครับผมคนเลี้ยงหมา
อะไรดี อวดหล่อเป็นวันฮะ
เออ
อือหือ
อืมอืม
นะฮะ แล้วจุดนี้เขาอวดหล่อไหมฮะ
ยังอวดหล่ออยู่ฮะยังอวดหล่ออยู่นะฮะ
อืมอวดหล่อไม่พอเขาอวดหมาด้วยนะฮะ
อือๆ
อวดหมาทั้งทั้งอวดหล่อทั้งอวดหมาเครียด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 
โอ้เครียดนะฮะอ่าอ่าและและแล้วแล้วเด็กเด็กรับบอร์ดเกมอะฮะ
เด็กร้านบอร์ดเกมนะครับอันนี้บอกเลยเป็นตัวที่ดีมากเออาโวยวายโวยวายที่หนึ่ง
เออ
อืม
ไม่รู้เขาจะโวยวายอะไรแต่โอ้ยเนี่ยโวยวายแล้ว
อ่าโอเคก็มีอ๋อก็มีนี่เนาะโอเคนะฮะ
อันนี้ อ่ะอีกคนนะอีกคนอีกคน
อืม อย่าคิดจะหนีพ้นอีดอก
ผม ไอ้ผมว่าในค่ายมีสี่คนนะฮะผมจำไม่ผิด
<laughs>
เอาแล้วก็เราก็สี่คนแล้วไงคะ
อย่างอย่างนี้ฮะได้มีสี่สี่คนมีสี่คนผมจำได้
อ่ามีใครบ้างฮะ
มีไอ้ก้องไอ้เติร์ดไอ้เมฆและอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อคนชื่อคุณนัทหรือเปล่าฮะ
อ๋อไอ้เฮียนัท
<laughs>
อ่ะ
ไม่ใช่มึง
เน้นเสียด้วย ไม่ใช่มึง
คุณอ๋อเออเราลืมเลยอ๋อผมลืมไอ้เฮียนัท
โอ้โฮ เน้นเสียด้วย
อ่านัทไหนอะ
นัดม่วงฮะนัดม่วง
โอ้โฮชัดเจน
นัดกมลมานัดดี
มึงอะไรไอ้ม่วย
<laughs>
อันเนี้ย
แล้วพี่แล้วพี่มึงจะรับทำไมแล้ว
ไอเนี้ยผมบอกเลยมันรู้สึกเฮีย
โอ้โฮ <chuckles> เต็มปากเต็มคำ อืม
อ่าโอเคนะถือว่าจบเรื่องนี้แล้วนะ
เอ้ยยังยังยังไม่จบผมยังไม่จบคุณคุณไปไหนเนี่ย
<laughs>
เวลากูมีน้อยก็คุณเวลามีน้อยครับ
เอ้ยไม่ไม่ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดเรื่องนี้ยังไม่หมดเรื่องตอนคือผมยังไม่พูดเรื่องนี้ครบเลยเขาเป็นคนเฮี้ยมาก
โอ้โฮ
คุณคิดดูนะคุณคุณคุณนักข่าวคุณดูคุณคิดดูนะมัน
<chuckles> <laughs>
คือคุณนั่งอยู่ Discord อยู่ดีๆอ่ะคุณเล่นเกมอ่ะเล่นเกมนั้นน่ะแม่งเข้ามาแม่งเข้ามาในดิสอ่ะแล้วมันไม่ได้บอกอะไรมันบอกเชี่ยเขาน่ารักว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูอยากรู้ใครถามเนี่ยคุณนักข่าวคุณต้องฟังไว้นะตรงนี้คุณต้องฟังไว้
เอา ไม่คุณนะเขาเขาบอกเออเขาเขาก็มีเขาก็มีเออเขาก็ดีใจอะไรอย่างงี้ไง
ไม่คนเล่นเกมอยู่
<chuckles>
คุณกำลังเล่นบอร์ดเกมเลยที่ที่เช่นนั้นเนี่ยเล่นบอร์ดเกมเลยกับแล้วสาใส่ไอเด็กเก็บไอ
ไอไอไอคนชื่อชื่อเฟสป่ะชื่อเฟสป่ะไอที่ที่เขียนว่าไอสามสามสามปีป่ะชื่อบอลเนอร์ป่ะ
เวนหาเลยเนี่ยเขากำลังเล่นเกมอยู่เข้ามาแล้วบอกว่าเชี่ยเขาชวนกูไปเดทว่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
เชี่ยใครถาม
<chuckles>
เนี่ยไม่คุณนักข่าวคุณ
ไม่ก็ไม่ก็คุณนะเขาไม่ก็คุณนะเขาหาก็เออแบบเขาแบบมีมีความแบบเออมีความความสุขอะไรไง
ไม่
<chuckles>
คุณต้องเข้าใจจะเข้าใจเว้ยมันไอ้ที่มันไม่ใช่เรื่องอ่ะ
<laughs>
หรือบางครั้งอะทำงานเนี่ย
แม่ตายแล้วน่าขุดรายการมาอีกรอบเลย
ไอเนี้ยทำงานทำงานกันอยู่อีเดียทำรายการอยู่แต่มันเอาซาวอะไรมาไม่รู้อ่ะ
อืม
เอาก็มีคนเขาอยากให้ฟังซาวไงคุณเจะตุ้งอ่ะ
ไม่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 เขาไม่ต้องการ
<laughs>
คุณผมกำลังเล่นรายการอ่ะสมมติรายการอะไรอ่ะอ่ะมันนี่วอลอยู่ดีคุณเอาเพลงเกมหยุดเวลามาเงี้ย
ผมไม่ได้เปิดเกะเพลงต่างๆผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้เปิดคุณคุณผิดคนแล้วผมไม่ได้เปิดอันนั้นอ่ะ
ไม่ บางครั้งผมเผลอคุณเอา
เดี๋ยว ๆๆ แล้วคุณเป็นนักข่าวคุณไปเคลมเขาทำไมวะนั่น
เออเออคุณเป็นนักข่าวทำไมคุณไปช่วย
ก็กูไลน์กับมันอยู่เนี่ย <laughs>
<chuckles>
เฮ้ยคุณไปไลน์กับเขาได้ไงคุณแม่งลำเอียง
ลำเอียงอะไรไม่ได้ลำเอียง
ไม่ไม่คุณลำเอียงเขาอยู่
ฮะ
คุณลำเอียงอยู่เอ้าเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ลำเอียง
มีคนแรกเนี่ยให้คุณเป็นไก่อะเป็นไก่เดี๋ยวนี้เลย
อ่ะไก่เหรอโอเคแป๊บหนึ่ง
อ่ะเป็นไก่ซะ
เร็วเร็วเร็วบอกอ่ามึงบอกอย่างนี้ใช่ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า
กูกูกินน้ำก่อนกูกินน้ำก่อนเออกูกินน้ำก่อน
อา
หิวน้ำหิวน้ำ <coughs> เออขอกินแค่ทีเดียวทีเดียวเดียวเนี่ยดูคุณคุณเห็นไหมคุณมาแลกอะไรให้ผมปวดหัวปวดหัวปวดตัวอะไรเนี่ยเออ
อ่าเป็นไก่ซะ
อ่าได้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 
อ้าว
โอเคครับมากันด้วยคันปากนะฮะ
ไม่ไม่ไม่มันบอกไก่เป็นสัตว์ไก่เป็นสัตว์คุณแถไม่ได้ครับ
เอาไก่ไง
มันบอกไก่เป็นสัตว์ครับกรุณา
มันไม่ได้บอกเป็นสัตว์ครับมันไม่ได้บอกเป็นสัตว์ครับผมไม่ได้บอกเป็นสัตว์ครับ
เอ้า
ก็เป็นไก่เป็นไก่หน่อยฮะเนี่ยไก่เนี่ยไก่
ไม่เขาเขียนบอกว่าไก่เป็นสัตว์นี่นี่เขาเขียนต่อเนี่ยคุณเห็นปะ
ไม่ได้บอกเขาไม่ได้เขียนคุณ
เขาเขียนครับ เอานี่เอามีคนเขียนเลยไก่แจ้สัตว์ปีกนี่คุณต้องเป็นเลย
มาถึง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 ไอพี่นัทไอเหี้ย
เนี่ยคุณต้องเป็นไก่แจ้สัตว์ปีกเลยไม่พอไม่พอมีคนให้คุณร้องเพลงไก่จ๋าแบบไก่ด้วย
โดนแน่สัตว์
<laughs>
คุณเป็นไก่เดี๋ยวนี้เลยเป็นไก่
เอามันบอกว่ามาไก่ขันนี่
<laughs>
เอาคุณเป็นอย่าและห้ามไก่ขันด้วยอ่ะ
จิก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 โอเคเป็นไก่ละโอเคจิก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 
อ้าวร้องเพลงไก่จ๋าด้วย
จิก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 
<laughs>
ร้องต่อ
มึงไม่สัมภาษณ์อะไรเลยเหี้ย
เอากูสามารถบอกแล้วกูอยากเห็นมึงเป็นไก่แล้วมึงร้องเพลงไก่จ๋า
จิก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 น้อง
<laughs>
ไก่จ๋าต่อเลยมึงอะ
กูไม่กูเราไม่เป็น
โอ้ยเหี้ยเวรเลยเอาไอ้เหี้ยให้สัมภาษณ์แค่นี้แหละไปไปไป
เออนะฮะไปไหนต่อเนี่ย
อีกข่าวหนึ่งอีกข่าวหนึ่ง
ไปข่าวเลยไปข่าวเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องคุยกับมึงอะ
อ่ะ
ช่วงรสเด็ดเข็ดขยาด
เออ
มาระยำที่สองระยำที่สองแล้วผมอ่ะมึงบ้างแล้วมึงมาดิวะตรงนู้นอ่ะ
เอ้ยกูมาช่วย
ช่วยตัวเองไปมึงอ่ะ
อ้าว
เออ
นะระยำวันระยำสองนะผมสองระยำวันนี้นะผมเรามาสัมภาษณ์ผู้ชนะคนแรกนะครับในการอ่าบิ๊กชุบชิงแชมป์นะฮะว่าเขาชนะได้ยังไงนะฮะ
เวลายังไม่หมดเป็นไก่ต่อมึงอะ
กูก็เป็นไก่อยู่นี่ไงเนี่ยไก่เนี่ย
เหี้ย
เวลายังไม่หมด
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอาอ่านข่าวอ่านข่าวด้วยอ่านข่าวด้วย
<laughs>
อ่ะอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมันฟัง
ยังอ่านผมฟังรู้เรื่องเหรอวะ
ฟังเอารู้เรื่องฮะรู้เรื่อง
อ่ะอ่ะพูดว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดว่าอะไร
นะครับก็บอกว่าโอ้มีผู้ชายคนนึงนะครับหล่อมากเลยนะครับก็เป็นผู้ชนะรายการนี้นะครับแหมอย่าสัมภาษณ์เขาดีกว่านะฮะเออ ก็เลยรีบมาเลย
จิ๊ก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 
ไอ้เหี้ยไก่แม่งพูดไม่ออก
ไอ้เหี้ยไก่พูดไม่ออกไม่รู้จะด่าหรือไม่รู้กูจะหาคำด่าอะไรให้มัน
ก็เป็นไก่กูจะจิกขี้มึงแล้ว
กรอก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 
โฟมเป็นไก่ทำไมแล้วเขาไม่ได้ของ
อ่ะอ๋อ
เอาเอามึงสัมภาษณ์ดิไก่
นะฮะจิ๊ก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 
โอเคหมดเวลาแล้ว
อ้าว
อ่ะนะฮะอ่ะเป็นไงบ้างเรากลับที่ไปรายการอ่าชิงแชมป์นะที่มีผู้ชายคนหนึ่งอย่างอ่าดีจุดโอจุดสารัตนะครับผมที่เขาเป็นที่เขากำเนิดเกมนี้ขึ้นมานะโดยการเอา อาวุธเป่าจุดที่มากกว่าสามตัวนะฮะผมไม่รู้กันว่ามาสามตัวเพิ่มนะครับบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะฮะ เป็นยังไงครับผมคุณเล่นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ผมผมรู้สึก ผมรู้สึกว่าผม รู้สึกดีใจที่ผมชนะ
โอเคกินแล้ว
เพราะผมก็ได้ทุ่มเท ต่อสิ่งที่ผมทำในการเป่ายิงฉุบ
โอ้โหลงเลย
เพราะ ชีวิตผมตั้งแต่เด็กนั้น ผม ผมไม่เคยชนะใครเลย
โอ้ยเฮียบิวเศร้า
ต้องคุณคุณลองเป่าจุดแล้วคุณชนะกับกระจกดูนี่ฮะ
ใช่ครับผมเป่ากับกระจกไม่เคยชนะเลยเสมออย่างเดียว
อ๋อ อ่าเดี๋ยวคุณคุณเล่าไปเรื่อยๆฮะ
มึงลองชนะดิ
เว้ย
<laughs> วิ่งนะวิ่งนะใครชนะนะวิ่งนะ
<laughs> ผมทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะถ้าผมชนะกระจกขึ้นมา
ว่าลังฝนงดงามเสมอ
ทวีภพทันที
เรื่องที่
และอีกอย่างคือ เวลาผมเป่ากับหมา ผมพยายามจะชนะ แต่ผมชนะมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ความหวังใหม่
ทุกครั้งที่ผมจะออกกรรไกร มันมันก็จะกินมือผมก่อน
รัก แสงเรื่องรองเริ่มจะส่อง
จนถึงวันนี้ ผมได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว
สัญญา
ว่าผม สามารถเป็นแชมป์เป่ายิงฉุบที่ดีได้ ผมอยากขอบคุณรายการ ขอบคุณพี่ดีโอ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาแข่งขัน ทำให้ผมพิสูจน์ตัวเองได้จนถึง ตำแหน่งแชมป์ ผมทำได้แล้วครับแม่ ขอบคุณครับ
ดีนะ
เดียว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  เดียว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 
อ่ามีอ่ามีมีมีสื่อมวลชนท่านหนึ่งเขาบอกว่าอ่าจะไปหาไมค์ไหมฮะชนะแล้วไปหาไมค์ไหมฮะ
ผมขอเบอร์สองครับ
อืม
โอ้โหคุณหมอเบอร์สองนะฮะ โอ้ยดีจังเลยนะฮะ ไมค์ไมค์เล็กหรือไมค์ใหญ่ฮะ
ไม่มึงเต้
อ่ะเยอะไรครับ ไม่ไม่อะไรนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินไม่ชัด
อะไรวะ
ไม่มึง
ไม่
ไม่มึงเต้
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยไอโฟด่าซะแล้วอะ
นะฮะ อ่าแล้วคุณคุณคุณอยากจะคิดอะไรกับคุณอยากจะพูดอะไรกับอ่าเจ้าของเกมนี้ฮะ
อ่า ผมก็อยากให้มีรายการดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับคู่กับสังคมไทยไปไปนานๆ และผมเชื่อว่า คนที่จะมาเล่นเกมนี้ มีทักษะที่ดีแน่นอนในการใช้ชีวิตต่อไป ขอบคุณที่มีรายการนี้ครับ ขอบคุณครับ
คุณโฟพหลรับไปแล้วครับข้าววรรณภพหนึ่งร้อยกิโล
เฮ้ย
ยินดีกับมึงด้วย
และปลาที่ปากกว้างที่สุดในโลก
นะฮะ
ปลากระป๋องเปิดฟ้า
นะฮะก็ขอบคุณ อ่าอ่าน้ำด้วยนะฮะ
อันนี้เสร็จหรือยัง
เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวมาเข้ามาพบกันแล้วก็ปลากระป๋องเปิดฝานะฮะ เอาตัวนี้ไปนะฮะ ขอบคุณมันที่เข้ามาเข้ามาระยำวันนี้ด้วยนะผมขอบคุณมากครับคุณระยำวันนี้นะขอบคุณมาก
ขอ ขอบคุณครับ
แม่เวลาหมดอดระยำอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปเจอกับคนระยำกันต่อนะฮะรอบต่อไปนะฮะ
อ้าว
สวัสดีท่านผู้ชม
ระยำบันเทิงระยำบันเทิงแต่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  แต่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 ระยำบันเทิงแต้วแต้วแต้ว
มาหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับ fake news ของเรานะครับ อุ้ยเหลืออีกตั้งสองนาทีจะหมดชั่วโมงจะหมดชั่วโมงพอดีเลยอืม
อ่ะ เหลือเวลาสองนาทีเอาเซอร์ขายของ
อ่า
อ่ะขาย
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ช่วงนี้ไม่ขาย perfume เราจะขายนี่ดีกว่า Summer Sonic
เฮ้ย
line up มาแล้วครับชุดแรก
เอาเซอร์เซอร์มีคนแลกปุ่มเงียบๆอ่ะ
เออ
เอาอีอีเดเฮียเขาก็ขายซัมเมอร์โซนิกอยู่
ไอ้เหี้ยกูสงสารมันชิบหาย
เอ้าไอ้เหี้ยใครกดมาเนี่ย
เออ
ไอ้ม่วง
เฮ้ยแล้วแล้วเขาขาย Summer Sonic กันอยู่แล้ว
ใหญ่แล้ว
เออ
เออ
เออ ใคร ใครกดวะ
เอาเอา
เออ
ผม ผมรอผมรอวงนี้มา
วงวงอะไรครับ
เผื่อเขาจะได้อ่านสปอตโปรโมท
หือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูก
โอ้
มึงไม่กดเก้าอี้ให้มันกลับมาก่อนแล้ว
อ่าไอ้เหี้ยกดแล้วโอเค
เออ
อ่ะอยากให้
เออ
โทรกลับมาแล้ว
วงซัมอยากให้วงโลโมโซนิกมา
ก็กดกดไปอีก
อ่ะเอาง่ายๆอยากให้วงซัมอยากให้วงโลโมโซนิกมาครับเราจะได้ให้เขาอ่านสปอตโปรโมทไปเลย
อ๋อ
ฮะ
Summer Sonic
เอาอย่าลืมไปเจอกันยี่สิบสี่
โอ้ย
ยี่สิบห้า สิงหานะครับ Impact Arena ฮะ
เฮ้ย Summer Sonic ใครมาบ้างอ่ะ
เอ่อ มี YOASOBI มาครับ เป็น เป็นการมาไทยครั้งแรก
ไม่มาคอนเดียวมาคอนรวมซะแล้ว
ใช่ อืม คอนเดี่ยวยังไม่มี แต่ว่าคอนรวม Summer Sonic มา แล้วก็มี Body Slam นะ บวกกับ Special Guest มี Body อ่า Baby Metal นะแล้วก็อ่า
กับ All Fucking
มีของ อ่า พี่ God Fucking Hero อืม
อืม
ครับผม
นะ แล้วก็ อ่า อันนั้น อันนั้นคือศิลปินไทย ความจริงมีศิลปินระดับโลกอีกหลายคนมากเลย
ไม่มีศิลปินไทยเพิ่มอยู่พี่วีวิโอเลตก็มา
นะครับ เออ อา ใช่มี Violet ก็มา
วีก็มา
อืม
ใครอีกอะ
ก็
อ่ะ
ก็มีประมาณนี้แหละ
รอรอนี้มาอยู่
เออ
พี่พี่เห็นภาพ
นี่ๆ ๆๆมีนี่ๆๆพี่นึกออก
พี่เห็นภาพไปตอนไอ้นี่ใช่ปะ
ไบรท์ อืม
หึ
อ๋อพี่ไบร์ท
อา พี่ไบร์ทก็มา อืม
บ้ามาซะอย่างนั้น
อา อะไรอย่างงี้
เฮ้ยอยากเห็นสองคนนี้มาเป็นไปได้ไหม
ใครครับ
ใครกับใครครับ?
แต่ที่อยู่ในภาพตอนตอนแถลงข่าวออกไปละ
อ่า
เจอกับ Fake News เดือนหน้านะครับ ทุกวันพุธที่ สี่ ของเดือนนะครับ อืม
ครับผมเจอกันใหม่นะครับ Fake News ข่าวดีๆไม่มีหรอกครับ
ครับ
เกรงว่าจะไม่มีแล้วด้วยนะครับ จากที่มันพูดเมื่อกี้ นี้นะครับ
<chuckles> อ่ะไปก่อนฮะ สวัสดีครับ <chuckles>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยี่สิบสี่
อีเดเหี้ย
ยี่สิบห้าสิงหานะ
อ่า
Impact Hall หนึ่งสาม อืมเมืองทองธานีจ้ะ
เอาส่ง ส่งช่องเหลวมาด้วยนะครับ <chuckles>
ส่งช่องเลนมา
เออสวัสดีครับ